ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> นี่น้องแนนนะคะ
<laughs> นี่น้องนาค่ะ
โอเค
หลาย
วันนี้ เอาพูด <laughs> แย่งกันพูดอ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
พูดไป
หลายคนเห็นน้องนาบ่อยแล้วเขาบอกว่าคิดถึงพี่แนนอยากเห็น
มีคนคิดถึงเราด้วยเหรอ
เปล่าเราเราพูดไปงั้นแหละ
อืมกะกะแล้วใช่
<laughs> โอเค วันนี้นะคะนากับแนนจะมารีวิวเรื่องความสวยความงามกันอีกแล้ว
ค่ะ อะไรเอ่ย
แต่วันนี้พิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะเราสองคนจะไม่ได้รีวิวแค่สวยแค่สวยแต่เปลือกเขาเรียกว่าอะไรปะ
แม่โทรมาเรา
อืมรับก่อนเต็งรับไป
คือแม่เดี๋ยวโทรกลับนะ
โอเค ต่อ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 โอเค ต่อต่อต่อ
<laughs> แม่บอกยังพูดอยู่เลย วางไปแล้ว
ก็นะคะ ปกติเราจะมาดูแลในเรื่องของความสวยความงามข้างหน้าเราเนี่ยทำยังไงดูแลยังไง
ค่ะ
แต่พี่แนนเชื่อไหมสวยแต่ข้างนอกอ่ะ มันไม่ได้สวยจริงๆ เพราะมันเป็นการโบก
ทำไมอ่ะเฟกนี่
ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆเราต้องสวยจากภายใน
<laughs>
คือจิตใจเราต้องดีก่อน
ค่ะ ใช่ใช่วันนี้เรามารีวิวเรื่องจิตใจกันนะคะทุกคนไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ เราจะมารีวิวในเรื่องของวิตามินค่ะ
โอเค วิตามิน
สาวๆหลายคนเนี่ยบ้าวิตามินกันมากๆ เรารู้นะว่าวันนี้กิน
แอบสั่งกัน
กินคอลลาเจนกันอยู่ กินมัลติวิตามิน กินแคลเซียม
อืม
คือพวกเรากินหมดทุกสิ่ง
วิแต่เราไม่ได้กินคอลลาเจนนะ
เราไม่ได้กินคอลลาเจน แต่ว่าเรากินตัวที่เขาเรียกว่าเป็นมัลติวิตามิน กินแคลเซียม กินสารสกัดจาก
กินโอเมก้า ชาเขียว
อืม
แล้วก็วิตามินรวมด้วย
ใช่เยอะมากแต่พี่แนนเชื่อป่ะว่าวันนี้เราสองคนอะเจอสิ่งที่เขาเรียกว่ามหัศจรรย์มากเป็นวิตามินขั้นเทพที่แบบตกหลุมรักมากแล้ว
อืม ตัว อืม
ยอมเสียเงินแพงแค่ไหนก็ซื้อ
เห็นคนรีวิวเยอะมากๆน้องนา
หายาก
มีแบบไฮโซเซเลบพวกเอ่อ
ดารากินกันเยอะ
อะไรอะแอร์โฮสเตสคือแบบรีวิวเยอะมาก
ใช่ ใช่ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอให้ดูกันเลยดีกว่า ขออวดหน่อยนะ มันอาจจะไม่มีที่ไทยตึ
คือ มันคือ R Square ค่ะ
น
เขาเรียกว่า R Square นะ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เขากินเข้าไปแล้วช่วย reset ยีนจากได้ reset ตัวเองให้เด็กลงจากยีน
โอ้อย่าตะโกน โอเค <laughs> จะบอกว่าหูแตก
<laughs> ตื่นเต้น
นะคะ จะบอกว่ามีสองกระปุกก็คือตัวนี้เป็น R Square Night กินก่อนนอน
ส่วนตัวนี้เป็น R Square Day ให้กิน สาม เม็ดเช้า สามเม็ด สามเม็ดกลางวันช่วยตอนกลางวัน
เออ มันดียังไง คนถามว่าทำไมต้องมีสองกระปุกแล้วมันทำหน้าที่อย่างไร
โอเค นาขอเล่าเลยดีกว่านะคะ ตั้งแต่กินตัวนี้มานะ สิ่งที่เห็นผลชัดๆนะ ลืมบอกข้างในเนี่ยจะมีสารสกัดจากโสม กับพวกเห็ดหลินจือ
โสม เห็ดถั่งเช่า
แพงมาก
แล้วอะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ที่ตอนนี้เอางี้ละกัน พวกแคปซูลวิตามินต่างๆ ไม่มีตัวไหนที่สามารถทำงานในระดับยีนพันธุกรรมของมนุษย์ได้
ถูก แต่ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่สามารถทำได้นะ
เออ คือสิ่งที่แบบเห็นชัดๆ คืออะไรบ้างที่แบบเอฟเฟกต์เลยอะ
ความจำดีมาก ดีมากขึ้นเยอะมากเพราะว่าจะบอกเออ
บายปกติโง่
ปกติจะเบลอ ยิ่งเวลาบ่ายๆนะ หนึ่งนาจะง่วงแล้ว
ใช่ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า
นาจะง่วงมากหลายๆคนต้องกินกาแฟ แต่นาไม่กินกาแฟนะ
ใช่
พึ่งการนอน
อืม แอบงีบประจำค่ะ
<laughs>
บอกพี่แนนขับรถไป ฉันง่วง
ถ้าออฟฟิศมีหมอนได้เราจะแอบนอน
เป็นอย่างเงี้ยตลอด
แต่เชื่อไหมคะว่าตั้งแต่กินตัวนี้มานะคะ ไม่มีอาการง่วงอีกเลยพี่แนนเรา alert มากเราแบบเนี่ยบ่ายสองเรายังเล่นอยู่เลย
อือฮึ
เห็นปะ
ใช
แล้วนาก็รู้สึก
่
fresh ตอนตื่นมานะสามารถลุกขึ้นมาจากเตียงได้โดยที่ไม่งงเงี้ย <laughs> ขออีกห้านาที
ไม่อันนั้นมันเป็นผลจากอันนี้ต่างหากเธอ
อ่ะอ่ะอ่ะมันก็ส่งตรงคล้ายๆกัน
ไม่น้องนาเป็นคนออกกำลังกายน้องนาเขาจะรู้ว่าคนออกกำลังกายเนี่ยมีความรู้สึกยังไง
ใช่ ใช่ค่ะเออนาเนี่ยนานานาเคยออกพวกฟิตเนสไม่ใช่เคยก็ยังออกอยู่นะคะพวกออกกีฬาฟิตเนสต่างๆหรือว่ามีการวิ่งมีการกระโดดเชือกหรือมีการตีแบดต่างๆเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่เหนื่อยง่ายเพราะว่าเป็นคนความดันต่ำนะคะแป๊บเดียววิ่ง
อืม ความจำก็สั้น
มึน แต่รักฉันยาว
โอ้ฉันกะเดี๋ยวฉันก็ต้องเล่นมุกนี้ฉันรับไม่ได้ เอาเอาผ่านไปคิดว่าไม่เกิดขึ้น
ไอตัวเนี้ยนะคะทำให้นาสามารถวิ่งบนสายพานจากห้านาทีก็เหนื่อยแล้วกลายมาเป็นนะคะช่วงแรกๆนะกินสอง สองวันสิบห้านาทีตอนนี้ครึ่งชั่วโมงยังเฮ้ยยังไม่เหนื่อยอีกอะ
อืมอืม มันมันอย่างนี้มันเขาเขาบอกว่าเทคโนโลยีของมันเนี่ยมันทำให้ปอดเราสะสมออกซิเจนได้ได้เยอะขึ้นเว้ยเพราะฉะนั้นเวลาแบบสังเกตนะเวลากินเข้าไปเวลาสูดลมหายใจอะมันแบบ
เออ อืม อ่า โล่ง
เขาเรียกอะไรสูดได้ยาวขึ้นแล้วมันสุดอ่ะมันจะไม่แบบตีบอยู่แถวเนี้ย
สุด ใช่ ใช่และน่าแนะนำเลยนะสำหรับคุณผู้ชายที่ออกกำลังกายเล่นกล้ามนะคะตัวนี้จะทำให้คุณหรือหรือเล่นพวกฟุตบอลเนี่ยจะ recover ตัวเองได้เร็ว
อืม อืมอืม
heal ตัวเองจะไม่ต้องลงมาพัก <laughs> ขอน้ำ
ใช่ใช่
สักหน่อย
นี่นี่นี่ตัวนี้ที่เห็นนะเออจะมีพวกหลุมขนกระชับเพราะว่าเออเขาเรียกว่า เซลล์เราอะ
อืม
บนหน้าเราก็มีเซลล์มันมีเซลล์ใช่ไหมคะมันทำให้ใช่ยีนมีพลังงานพอมีพลังงานอะไอ้พวกหลุมสิวที่มันเป็นหลุมเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเติมเต็มเนื้อเยื่อขึ้นมาได้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเราอะจะเด้งขึ้นผิวจะนิ่มขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้น
ยีน ใช่ใช่ มาก
แล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอ่อผมค่ะผมจากขาวๆเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าบอกว่าเส้นผมเนี่ยมันมีเมลานินเม็ดสีที่เป็นเซลล์เป็นยีนใช่ไหมคะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ
เวลาที่มันขาวแปลว่าเมลานินไม่ทำงานแล้วคือมันตายแล้วแต่หลังจากที่ทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เมลานินเม็ดสีทำงานเพราะฉะนั้นผมขาวเป็นผมดำได้คือ
อืม ไม่ต้องยอม
คือไม่ใช่ว่าที่ขาวไปแล้วมันดำขึ้นมานะแต่ว่าผมเกิดใหม่มันจะดำขึ้นมา
เลิศอะ
ใช่เฮ้ยมันเจ๋งมันเจ๋งมากๆแล้วก็ผมหนาขึ้นผมแข็งแรงขึ้น
หลุดยากขึ้น
อันนี้คือเห็นในในเรื่องของความสวยความงามนางนี่จะเป็นพวกแบบว่าเห็นในเรื่องของความ alert ความแบบรู้สึกแบบ
ใช่ค่ะ
healthy
ใช่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยนะคะ
ใช่ใช่ อืม
สำหรับคนที่ชอบกินกาแฟติดกาแฟนี่แม่นะเลิกกินกาแฟไปเลย
ลืมไปได้เลยกาแฟไม่ต้องพึ่ง
ใช่ นะคะและสำหรับคุณผู้ชายนะอันนี้นาขอเสริมนิดนึงในเรื่องของสุขภาพทางเพศ
อืม อันนี้มีคนเขาบอกมา
ผู้ชายนะหนึ่งกระปุกไม่พอกินแล้วโอ้
เอออันนี้
ลืมไปเอาก้องไวอาก้าเลยอันตรายพวกนั้นน่ะ
ใช่อันนี้มีคนเขารีวิวมาเยอะนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
คุณไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่รู้ไง
อายุห้าสิบหกสิบนี่คือคือสามารถแบบ ภรรยา happy อะ
อ่ะต่อ
<laughs>
ต่อนะคะคือ R Square Night เนี่ยคือตัวเนี้ยเราอ่ะเราชอบเราชอบมากเลยนะ
ชอบเวอร์อะ
เพราะว่าอะไรป่ะตัวเนี้ยเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวล้างพิษไม่ใช่ล้างพิษธรรมดาไม่ใช่แค่ล้างเหมือนแบบสวนทวารหรือว่าแบบกินอะไรแล้วขับถ่ายออกมานะคะมันคือการล้างพิษในทุกๆอวัยวะภายในอะไรก็ตามที่มีที่แบบสะสมอยู่อย่างเช่นพวกหลอดเลือดมีแบบพวกตะกอนสารพิษคราบตะกันต่างๆที่อยู่ในลำไส้หรือแบบคือแบบขนาดกับเอางี้ทุกอวัยวะมีการใช้งาน
ว้า โอ้
เวลามีการใช้งานมันจะก่อให้เกิดสารพิษและของเสียตัวเนี้ยมันล้างหมดเลย
อืม
ตั้งแต่
คือเวลาเราแก่ๆเนี่ยพี่แนนที่เขาบอกว่าเป็นโรคกันโรคมะเร็งเบาหวานโรคความดันทุกอย่างมันเกิดจากการสะสมของอนุมูลอิสระที่อยู่ในเซลล์
เส้นผมถึงเล็บเท้า อืม ใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้เราไม่เอาไปล้างออกก็เหมือนว่าวันนี้เราไม่ได้ไม่เคยแปรงฟันอะ
เอ้ย
เรานึกภาพออกปะสักพักมันก็มีคราบแบคทีเรียฟันเหลืองฟันเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็สกปรกสักพักหนึ่งก็เป็นโรคนี่ขนาดสิ่งที่มองเห็น
สกปรก ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำยังต้องอาบอะแต่ข้างในไม่เคยล้างเลยอะพี่แนน
อ่า เวลานึกภาพแล้วมันยักกี้นะ
ลองนึกภาพปะอย่างแม่แม่เคยเล่าว่าไอ้ตัวเนี้ยเปรียบเสมือนกับลองนึกภาพนะคะเรากินน้ำแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำปกติเลยนะคะแก้วน้ำก่อน
แก้วน้ำ
อ่าไม่มี
ไม่มีช่างมัน
<laughs> แก้วน้ำอ่ะกินเข้าไปอ่ะวันที่สองพี่แนนวางทิ้งไว้พี่แนนกล้ากินปะ
ยังกล้ากินยังกล้ากินอยู่
วันที่สามอ่ะ
ก็ก็ก็ยังได้
หนึ่งอาทิตย์อ่ะ
ไม่ค่อยละรู้สึกแบบรู้สึกไม่สะอาดละ
ไม่ไม่ล้าง แล้ว
อืมอืม
พี่แนนมันง่ายมากพี่แนนไม่ต้องตกใจแค่เราแตะสแกนหน้าแตะหน้าจอมันก็โฟกัสแล้ว
มันขาว เอาต่อต่อ
อ่ะเดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะคะ <laughs> ก็นะคะเอ่อพูดพูดง่ายๆก็คือแก้วอ่ะยังที่เรามองเห็นแล้วยังไม่กล้ากินเลยแล้วข้างในอ่ะเราอายุยี่สิบหกแล้วอ่ะไม่เคยล้างเลยไม่ต้องพูดถึงนะคนอายุประมาณแบบเจ็ดแปดสิบอ่ะ
อือหือ
มีการสะสมของเสียไปเยอะแค่ไหนเขาถึงเป็นโรคไงตัวเอง
อืมใช่คือแต่ว่าที่เราชอบนะ
อืม
คือแบบว่าเวลากินเข้าไปนอนสนุกมากเลยอ่ะเข้าใจเขานอนสนุกปะ
แปลว่าอะไรวะนอนสนุกเหมือนเล่น
แบบ
roller coaster ป่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นแต่เหมือนแบบเราแบบเวลาหลับแล้วมันหลับสบายมันเคลิ้มเหมือนมีคนมานวดให้อ่ะมันแบบ
นอน
หลับแล้วหลับสนิทคนที่หลับแล้วแบบชอบตื่นกลางตอนกลางคืนนะตัดปัญหานั้นได้เลยเพราะว่าเราจะหลับสนิทเขาเรียกว่าหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นาเล่านาเล่าก่อน
เวลาตื่นขึ้นมาจะแบบ
fresh
fresh มากเพราะว่าตอนคือมันนอนอิ่มมากเลยอะ
เหมือนเราวันเนี้ยเหมือนเหมือนเรามีโทรศัพท์อันใหม่อ่ะแล้วเวลาชาร์จแบตอะชาร์จแบตมันเต็มเร็วแล้วมันแบบเหมือนเหมือนเอ่อ
อ่ะ
ยู เอส บี มันไม่หลุดออกมาเลยอ่ะมันจะนอนแน่นเลยนอนนานชาร์จเต็มแล้วมันเหมือนกับว่าเราไม่ฝันรู้ไหมคะว่าการฝันคือการนอนไม่สนิท
เออ อืม อ้าวอย่างนี้เราไม่รู้หวยแล้วสิ
ละ ละเมอเนี่ย
อ้าวแกไม่ฟังมุกฉันแต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เอาหวย คือนอนแล้วไม่ฝันนะคะจะจะไม่ฝันเลยเพราะว่ามันนอนสนิทมากนะคะไม่มีการละเมอ
ค่ะ
แล้วลดปัญหาการกรนได้ด้วยอันนี้เจ๋งมากจริงๆนะ
อืม อืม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 
นะคะแล้วก็
น้องนากลปกติ
เฮ้ยไม่กร
<laughs> เราล้อเล่น
น น่าเกลียดเราแค่ละเมอนิดหน่อย
เออน้องนาละเมอบ่อยมาก
เคยละเมอไปเตะฟุตบอลด้วยพ่อบอก
หนูหนูน่าจะไปเตะบอลนะ <laughs> มันก็ปีนลงมาจากเตียงสองชั้นของมัน
แต่หนูแต่หนูไม่ได้เตะนะจริงๆแล้ว
โอเคต่อ
ลงไปเตะแกได้ไหม
ก็แบบไม่ละเมอแล้วหลังๆมานี่เราสังเกตว่าน้องนาไม่ละเมอแล้ว
ใช่ นอนดีผิวเนียนอ๋อและที่สำคัญนะคะเรื่องของการระบายดีมาก
ระบายอารมณ์
ไม่ใช่ระบายอารมณ์นี่คือชกต่อยแกหรือเปล่า อันนี้มันช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ปกติที่เขากินกันนะคะคือการดีท็อกซ์แค่ลำไส้ถูกต้องปะคะ
<laughs> ค่ะ อืม
ลำไส้เป็นที่สะสมของเสียแต่พี่แนนทราบป่ะว่าทุกอวัยวะมีการสะสม
อืม
toxin
ใช่ใช่ใช่
ทุกที่มีสารสารพิษปอดตับไตหลอดเลือดเชื่อไหมคะว่าตัวเนี้ยเราเลิกการทำดีท็อกซ์ทั้งหมดได้เลยเพราะตัวนี้
ไหนลองเปิดออกมาสิ
เราเปิดให้ชมไปแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอ
เราสามารถล้างทุกอย่างที่อยู่ในเซลล์ในยีนตั้งแต่ในเส้นผมนะลงไปจนถึงอวัยวะที่อยู่ปลายเท้า
ค่ะ อืมอืม
ตื่นขึ้นมานะเข้าห้องน้ำถ่ายปรื๊ดถ่ายปรื๊ด
คนกินแรกๆเป็นไง
ขอเล่านะอุบอิบนิดนึงถ่ายแบบเคยเห็นสีดำปะ
ถ่ายเป็นสีดำเลยอะ
สีอย่างเงี้ย
น่ากลัวมากอะแล้ว
เหมือนมีแต่ของเสีย
แล้วกลิ่นคือห้ามเข้าต่อแล้ว
น่ากลัวมากอะ
<laughs> น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากพี่ยังคิดดูดิว่าอันนั้นคือแค่วันแรกๆที่ออกไปอะเราสะสมมานานมากนะ
ใช่ใช่
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยมีการระบายดีแล้วท้องแฟบเลยตัวเอง
อืมอืมหน้าท้องมันจะไม่มีพุงแฟบเลยไขมันก็จะออกไปนะไขมันที่สะสมอยู่ตามพวกลำไส้
ใช่ ใช่แล้วตั้งแต่กินตัวนี้ไปนะคะต้องบอกว่าผอมลงเรื่อยๆเพราะว่ามันทำให้เรามีการเบิร์นได้ดีขึ้น
เอออันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าน้ำหนักขึ้นยากมาก
ใช่ ใช่เมื่อก่อนกินอะไรก็อ้วน
เออเมื่อก่อนกินแล้วอ้วนง่ายมากเลย
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนละกันจริงๆนะสรรพคุณของสองตัวนี้มันทำให้ทุกอย่างแทบจะ
อืม
ลืมคำว่าปัญหาของร่างกายไปเลยอะ
ใช่ใช่ใช่คือ
สุขภาพคำว่าดีลืม
มันมันจะเกินสิบนาทีเอาอะถ้าเกิดพูดเอาพูดจริง
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เรามารีวิวสิ่งที่เขาเรียกว่า
ๆเบื้องต้นกันดีกว่า
วิตามินเทพอะ
อืม
ทำให้นากับแนนเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มีสุขภาพที่ดีมาก